สวัสดีครับผมพบกับผมไม่เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกับ ทานอีกเช่นเคยที่ผมเก็บมาเลี้ยงนะครับผมแล้วมันเกือบจะฆ่าผมแล้วด้วยนะแล้วผมก็เกือบจะฆ่ามันนะครับอ่ะไป
เก็บทรายไหม เอาไว้ทำกระจก
วันนี้ อย่าเพิ่งทรายไม่จำเป็นเรา
จำเป็น เอาไว้ทำกระจก
เราจะสร้างกระต๊อบกันโอเค
กระต๊อบอีกแล้ว
โอ้โหตรงนี้ก็มีลาวาว่ะ เดี๋ยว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 
ขอเก็บไฟสักพัก
เฮ้ย
หนูรู้สึกว่าหนูหิว
ดาวเบาเสียงหน่อยเสียงโคตรดังเลย
ไม่
อ่า
ไม่จนเบาเยอะเลย
เออ
อุ๊ยอุ๊ยตายตายตาย
เฮ้ยดาวเป็นไรเปล่า เร็วเราไปสร้างบ้านกันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอาทรายไปก่อน เอาทรายไปด้วยด้วย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมาครับผม
จังจังจัง
อ่าแล้วครับเดี๋ยวพวกผมจะเปลี่ยนใจไปสร้างบ้านบนภูเขาลูกใหญ่ตรงนั้นนะครับผม
หนูจะตายแล้วหนูขอ
เอาเฮ้ย
หนูขออาหา
ดาวเป็นคนเอาถ่านป่ะ
ร ฮะ
ดาวเป็นคนเอาถ่านป่ะ
เอาฐานไหน
อ้าวดาวเป็นคนไม่เอาถ่านอ่ะ
หนูหิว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 
เฮ้ยจะขุดลาวาตรงนี้ไหมดาว
หนูหิวหนูหิวหนูบอกว่าหนูหิว
น่าสนใจนะ ไม่สนอยากขุดลาวา เฮ้ย
หนูจะขุดไฟ
เดี๋ยวจะได้เอามาเดี๋ยวจะได้เอาเบดล็อกกัน โอเค ขุดตรงนี้ อ่าขุดตรงนี้ต่อ
อะไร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 
โอ้โหโอ้โห
ใคร พี่เมฆของหล่นหมดเลยอ่ะเก็บของดิ
ไหนไหน
เร็วของอยู่ใกล้ๆลาวาหนูโดนทับอ่ะ
<laughs> ดาว ไม่รู้เรื่องเลยโอ้ยโอ้ยของของ
มาโปะหนูเนี่ยติดเลยเงยหน้าขึ้นไปติดพอดีเลย
ไม่ บอกว่าจะขุดลาวา
ก็หนูไม่รู้ดิว่าจะขุดตังหนูต้องไปเก็บของหนูมาเดี๋ยวนี้
ไม่เห็นชื่อพี่เหรอ
เก็บให้หมดเก็บให้หมด
โอ้ยไม่มีแล้วของหายไปหมดเลยดาวก็มาเก็บเองดิ
หนูก็มัวแต่ขุดทราย พี่เมฆ
กูดาวมัวแต่ขุดทราย
เอาโชว์ใจเอาโชว์ใจตั้ง
เฮ้ยเยอะ เฮ้ยพี่จำเป็นนะเว้ยดาวอย่าเดี๋ยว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 
เอาใช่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  โอ้ของหนูก็หายไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องห่วงแบ่งกันได้
ไม่เอา
อย่างน้อยดาวก็ได้
เอาคืนมา
อย่างน้อยดาวก็ไม่หิวแล้วไม่ใช่เหรอ แต่เออแถวนี้มีสัตว์เลยเว้ย
ไม
โอ่เค
เอาแกะฆ่าแกะ
ข้าววัว
ฆ่าแกะหนูบอกให้ฆ่าแกะ
คอแก่มันไม่มีอ่ะต้องข้าววัว
มันมีอยู่ข้างหลังภูเขา
ซีซาร์สเกรดไม่ใช่ละโอเค เดี๋ยว
เอาที่ขุดมาสิ
ไม่ได้เดี๋ยวต่อตัวไปกัน
เอาที่ขุดมาสิ
ทำไมต้องให้ดาว
หนูจะขุดหินหนูไม่มีหินแล้วเนี่ยพี่เมฆก็ต้องไม่มีเหมือนกันแหละ เอาที่ขุดมา
อืม อ่ะ
อย่าโยนมานะ
อย่าอย่าตีพี่ด้วยเดี๋ยวไม่ให้เลย
อะอะอะหล่นหล่นหล่น
หิวอ่ะ
หิว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดโหมดไอ้นี่ก่อน
หรือเปล่า
ลงไปดิ
เอา เอาที่ขุดมาสิ
ก็ลงไปดิ เอาไปแล้วอ่ะ
ไม่เห็นจะได้
โกงเล็กน้อยนะครับผม อ่า ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าพวกเรานั้นช่างลำบากมันเหลือเกินนะคุณ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไหนอะอยู่ไหน มันอยู่ไหนที่ขุด
อ่า พักกันจริงๆครับ เอาล่ะ
มันอยู่ไหน
ลงในน้ำแล้ว
อ้าวแล้วหนูบอกว่าอย่าโยนลงมาน้ำ
เรา เราเราอยู่แล้วละน้ำ <laughs> อุ้ยดาวผ่านไปตั้ง
<laughs> หนูอะ
สองสามนาทีแล้ว เรายังไม่ได้สร้างบ้านกันเลยนะดาว พี่บอกว่า part นี้จะมาสร้างบ้านไง
ก็พี่เมฆอะ ไม่เห็นหนูไงล่ะ
อะไร พี่ผิดเหรอ
มาทับหนูอะไม่เห็นชื่อไงไม่เห็นชื่อ
วันนี้เอาบล็อกมา เอาบล็อกไป เดี๋ยวเข้าบ้าน
หนูไม่มีบล็อก หนูไม่มีบล็อกอะไรทั้งนั้น
มาเอาจากพี่ไอ้โง่
หนูจะเอาที่ขุด
มาเอาจากพี่เดี๋ยวคาบให้
เอาที่ขุด เอาที่ขุด เอาที่ขุด
เสียงเป็ดเอาน้องมาเล่น <laughs>
เอานี้ไปกินดีกว่าเอาหายไปไหน
นี่ มานี่เองโง่
พี่เมฆแบบ
อ้าว ออกทำไม
ว้าอย่า อย่าคิดไม่ได้อย่า
มาดิ
ขึ้นมาแล้วเนี่ย โอ้ยรถ
อ่านี่ที่ขุด
หนูรถ เอาไปละ
เฮ้ยแบบนี้
โอ้ยโอ้ยจมน้ำจมน้ำอยู่ไหนหนูอยู่เออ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 
ขึ้นมา
หนูโดนตี
อันนี้
เดี๋ยวไปอยู่
นี่ที่ขุดอยู่ข้างบนนี้
เดี๋ยว
มองที่พี่ บนนี้ที่พี่ตี ที่พี่ตี
เห็นแล้ว
ที่พี่ตีเดี๋ยวเตะหน้าโอเค
เห็นแล้ว
กระโดด
โดดไม่ได้
ไป
โอ้จะจะพังแล้วพี่เมฆเอามาให้
อ่ะเอาบล็อกไป เอาบล็อกไป เอาบล็อกไป เอาไปต่อตัวไอ้ดาว มาเอาบล็อก
เดี๋ยวสิขุด
เออ ไม่เอาใช่ไหม
เอามาให้หนู
ไม่เอาไม่เอา
โยนมาให้หนู
ก็ดาวจะขุดเองไม่ใช่เหรอ
ไม่หนูมันจะขุดหิน
ขุดไปทำไม
ก็ขุดไปเอาไงพี่เมย์จะเอาไม่ใช่เหรอ
อ๋อแล้วไม่ต้องการแล้ว เยอะเกินไปแล้ว
หนูต้องการ ถ้าพี่เมย์ไม่เอาหนูก็เอาไปสร้างใช้ตัวเอง
เอาไป เดี๋ยวพี่ต้องขุด
โอนนะ หนูได้มาแล้วเรียบร้อย ใส่จะพังแล้วพี่เมฆมีไม้ไหมขอไม้หน่อยสิ
ไม่ให้
ขอมาสักนิดหน่อยก็ยังดี แต่ไม่ต้องเอาหนึ่งอันนะ
เดี๋ยวดาวไปตาย
ก็พี่เมฆนั่นแหละทำหนูตาย ไม่งั้นหนูคงมีไม้มาคงมาค้าอะไรละ
เฮ้ย เฮ้ยอย่ามาโทษกันดิ
อย่าไม่หนูจะโทษ
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนแต่อยากไป ทั้งหมดเป็นความผิดของดาวนะ เราควรจะเสร็จตั้งนานแล้วนะ แต่เราไปตายซะก่อนอะ ไปเร็วปีนกัน
ปุ๋ยน้ำไหลน้ำไหล
ได้แล้วได้แล้วเร็ว ขึ้นมา
เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเก็บของก่อน โอ้ยน้ำนี่ก็
โอ้ได้ละ ถูกบอกขึ้นมา
หนูจะไปเอาหินของหนูมา เอามา เอามา เอามาเร็วๆ
ขึ้นมา มา จะขึ้นมาไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยต้องใช้ความรุนแรง
แป๊บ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  เดี๋ยวสิ เดี๋ยวหนูเฮ้ยหนูหนูขออีกไม่กี่อัน
พี่ต่อขึ้นไปงั้นพี่ต่อขึ้นไปก่อนเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวหาทำเลดีๆ
อีกอันเดียวเท่านั้น
โอเคโอเค
อ่านั่นไงขวานพังพอดี
อ่ะ ไปแล้ว
ได้สี่สิบหกอันกับสาม
ปีนบล็อกขึ้นมา
เดี๋ยวขึ้นไป
โอเค
ปึ๊บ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 
อุ๊บโอ้ย โอ้โห หน้าแหกแล้วไง
โอ๊ย
โอ้ย แล้ว
ตกใจ
ดีพี่ทำไม
หนูไม่ได้ตั้งใจ
เอ้ยเอ้ย
อยู่ไหนเฮ้ยมันมันจะมืดอีกแล้วนะ
เร็ว โอ้ไม่ เป็นว่าดาว รีบปีนไปบนเขาแล้ว เราเสียเวลากันมามากพอแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
พี่เมฆเกิดอ่านมาก
ต่อยังเนี่ยฮะ อยู่บนไหนวะ
หนูต่ออยู่ข้างบนแล้วเนี่ย
ไม่รู้อยู่ไหน
หนูสูงมากแล้ว
เอ้ย บล็อกจะหมดแล้วนะเนี่ย
หนูก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะ
บล็อกสุดท้าย โอ้ยังไม่ถึง โอ้ย เอาอะไรดี อันนี้ต่อต่อให้เพื่อนอีก
หนูขอ ต่อใกล้ๆไปทางนู้นหน่อย
โอเค โอเค เออ อุ้ย แองเตอร์ซีนอีกแล้ว สรุปต้องกระโดดใช่ไหม ฮึบ แม่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะขึ้นปึ๊บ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 
พี่ขุดดินอยู่นะ เดี๋ยวดาวมาตก
เอาซ้ายขึ้นไปก่อนโอ้หนูถึงแล้ว
เดี๋ยวพี่ต่อจากทางดาวไปก่อน โอ้โห ตกลงไปนี้นะ โอเค เออ
ตกลงไปนี่ตายเลยนะ
โอ้โห โอ้
มันมืดแล้วนะ
ยติดอีก โอ้ย ไม่ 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 อย่า อย่า เอ้ย อยู่ตรงนี้พี่ปลอดภัยแน่นอนเว้ย ไม่มีใครเกิดแน่นอน
เฮ้ยมีหินด้วย
โอเค
เราโอ๊ยอะไรกัดโอ๊ย
โดนอะไรอะ อะไรอะ
อะไร
หิวเหรอ
โอ๊ย
เฮ้ย แป๊บนึงนะ
อืมไม่ใช่สิโอ๊ย
อะไรวะ
โอ๊ยตายเลยอ่ะ
เดสมอลเลย มันคือตัวอะไรวะ
พี่แม่มาเก็บของหนูด้วย
โอ้โหไม่ถึงแน่พัดนี้ไม่ได้สร้างบ้านแน่นอน
โอ้ต้องมาต่อข้างใน
โอ้พระเจ้า
แล้วก็มีซอมบี้อยู่ในอ๋อ
ดีเชตโอเค
มาร้องข้างๆหนูด้วยโอ๊ย โอ๊ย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 ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย พี่ไม่อยากโกงเลยนะเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาโกงไปหน่อยเถอะ
แต่มันจำเป็นเนี่ย
โกงไปสักหน่อยเถอะ
โอ้ยเราตายแน่นอน
หนูขอร้อง
ปรับให้ monster ออกหมดแล้ว
โกงให้หนูหน่อย
เร็วรีบมา โยนหินไปข้างล่างให้นะ ตรงไหนดี <laughs> จะเห็นไหมเนี่ย
หนูจะขึ้นไปแล้วหนูกำลังต่อตัวขึ้นไป
ดาวอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆกำลังโยนบล็อกไปให้เลย
อยู่เฉยๆแล้ว
ตรงภูเขาที่มันมีอะไรเยอะๆนะโยนไปแล้ว เห็นไหม <laughs> เห็นไหมน่ะ
ไม่ได้
แต่อยู่บนนั้นนะไม่เห็นอ่ะ โอ้ยไม่ได้จ้าบ้าแน่นอนเลยวันนี้
ไม่เห็นเลย
เฮ้ยเจอทำเลดีๆแล้ว
ไม่มี
โอ้ยมา
ยังไม่เห็นจะมี
ต้อง สุดท้ายก็ต้องปีนลงมา
เดี๋ยวหนูเดินขึ้นไปละกัน
มาเปิด monster มาแล้วเร็วดาวเร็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 ว
อย่ามาเปิ ด
หนีเร็ว come on
เก็บของหนูมายังอ่ะ
เก็บมาแล้วทางนี้
ดีมากโอ๊ยจะตีทำไม
ทางนี้มาดีมาดี
ปัดโถ
ตามมา
น่ารำคาญ
อือหือง่ายกันเดี๋ยว
ตีอะไรก็ตี
เดี๋ยวเออเดี๋ยวตีเลย <laughs> โอ้ยตรงนี้โคตรสวยเลยว่ะดาวนะ
แขนหนูชาไปหมดแล้วเนี่ย
เหมือนกับ ที่พี่แป้งเขาเล่น เอ อาร์ เค ตรงนี้เลยนะ
กำลังจะขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวเราขุดถ่านก่อนนะครับถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค เราพยายามจะไม่ตายนะครับ เก็บถ่านเก็บถ่านไว้
เฮ้ยพี่เมฆขอที่ขุดหน่อย
ดาวมามาหาพี่
หนูก็อยู่ข้างบนเนี่ย
มาหาพี่ยังเนี่ย
เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยจะตก เกือบ
มองดูไปข้างล่างตรงนั้นดิ โคตรสวยอ่ะเออหาทำเลดีๆ
ก็สวยดีนะ
เหมือนกับที่แป้งพี่แป้งเล่น เอ อาร์ เค เลยนะ
โอ้ยแขนชา
สรุปวันนี้ก็ไม่ได้มาสร้างบ้านนะฮะ เรามาตามหาที่อยู่ <laughs> อาศัยของเรา เก็บถ่านไว้ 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 โอเค
หนูกำลังจะขุดไปหาพี่เมฆ
ขุดหินแป๊บ ไม่ต้องขุดมาก็ได้พี่อยู่แถวนี้เอง
เออก็ อ้อเห็นแล้ว ขอที่ขุดหน่อย
ลงไปสร้างบ้านตรงนั้นกันก่อน
ขอที่ขุดหน่อย
ลงดีๆนะดาวตรงนั้นมีลาวา โอ้ เอาละ
Assassin's Creed
อย่าบ้านะ
เปิดลงน้ำ
โอ้ยโมโหดาวพี่ขี้เกียจตามนะดาว ไม่ได้ลงน้ำนะฮะ
<laughs>
โอ้ย
แบะ
โอเค
หนูฉลาดแล้วล่ะ พี่ไม่อยู่ไหน
เละเป็นขี้แน่นอน ตรงไหนเด้สร้างกันตรงไหนเด้
โอ้ยอยู่ไหนล่ะ
ตรงภูเขานั่นป่ะโอ้โหพระเจ้ายิ่งกว่า
อยู่ไหน อยู่ไหนอ๋อเจอแล้ว
มานี่มานี่มา โอ้ยอลังการงานสร้าง
โอ๊ย แบตหนูเตือนอะ
โอ้โห แบบนี้ก็เตือนไปแล้วแหละ
เดี๋ยวค่อยชาร์จ
โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ชาร์จคนละอันนะ
สวยดี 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 ใช้ได้ใช้ได้
รอด้วย หนูจะไปแล้วจะไปแล้ว
โอเค
หนูไม่เชื่อเยี่ยเลยหนูว่ายน้ำไม่เป็นหนูว่ายน้ำไม่เป็นหนูว่ายน้ำไม่เป็น
ทอด เอาละ
อ้าวทำทอดไว้แล้วเหรอ
บ้านอยู่ตรงเหมืองนี้นะ
หนูจะขึ้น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 
สวยดีนะ โอ้
ไม่รู้ ไม่รู้หรอกไม่รู้
โอ้ เหมือง
โอ้ยเหมืองเนี่ย
เดี๋ยว
ทำไมต้องทำที่เหมือง
เดี๋ยว part ที่สามเราจะมา เออขุดลงเหมืองกันนะครับ
ทำอุปกรณ์ต่างๆนะคะ
ลงเหมืองกันนะครับ ไม่ใช่ทำอุปกรณ์ครับจะลงเหมืองจะลงเหมือง
ไม่ทำอุปกรณ์สร้างบ้านจะสร้างบ้าน
เดี๋ยวเรามาต่อเติมไง รอแป๊บนึง
มา มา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 
อยู่กันที่เหมืองตรงนี้แหละ
เอามา ถ้าแกอยู่ไหน จะฆ่าแกไปตามฉันใช่ไหมจะฆ่าแกจะฆ่าแกอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ไปแล้ว
เดี๋ยวจะโดนผีบ <laughs> ก่อนจะฆ่า โอเค
เฮ้ยขอเหล็กหน่อย
โอ้โหโคตรสวยว่ะ
ขอที่ขุดขอที่ขุดขอที่ขุด
โอ้ยอลังการจริงๆนะ
ขอที่ขุดหน่อยจะมาขุดเอ้ย Enderman จ้องตาเขา
เจ๊ะ อย่านะ
หาเรื่องหาเรื่อง
อย่าหาเรื่องพี่
มองไม่เห็น
Enderman ตัวสูงดำๆนะ
พี่เมฆเอา
แต่อย่างอื่นไม่ดำทุย โอเค
ที่ขุดมาแล้วหนูก็หีบด้วย
เออเดี๋ยวพี่ทำกล่องก่อน
อย่าเอาทับเหล็กไปนะ
creeper ถ้า creeper มาระเบิดกล่องนี่ ซวยโคตรโคตร ซวยสุดๆ
รออยู่
ซวยสุดๆ หยุดไม่อยู่ โอเค ครับถ่านไปเลย
สวยแบบสุดๆมันหยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันสวยสวย
อ่า เก็บไม้ไว้บาย
มันจะมีอะไรผมเปิดไม่ได้
ก็กดที่นี่ดิ
กดแล้วเนี่ยกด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 
รอก่อนมันดีเลย
มันดีเลย
เฮ้ย เดี๋ยวจะจบคลิปกันเลยนะ
มันดีเลย มันหยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันดีเลย
ในที่สุดก็หาบ้านได้แล้ว
อะตึกตึก อะดีเลย
โอเคนะครับผมมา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 
มันหยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันดีเลยเออ
โอเคนะครับผม
เออ
ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผม แล้วกด subscribe
โอ้ยหายไปไหนเนี่ยพี่เมฆวาร์ป
เพื่อเป็น เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม
แล้วหนูก็เปิดกล่องไม่ได้
บาย เมื่อกี้เปิดได้ป่ะ
ไม่ได้
บายครับ บาย
เออเปิดได้แล้วขอไม้แล้วก็ขอเหล็กหน่อย